อันนี้ทดสอบ
มันสิบ่กระทบกระเทือนบ่
ไม่ทดสอบไง
มันกระทบโพด ไปฟังเดิน ฟังเดินมา อ้าวปั่นจักรยาน สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ น้องนุ่นก็มาถึงบ้านแล้วนะ เราจะไปเอาวัวเข้าคอก เราเอาวัวออกมา ตั้งแต่เช้า เอามาตากแดดนะคะ เอามาให้มันเดิน มันอยู่ในคอกนานเกินไป นุ่นเจ็บ นุ่นเจ็บ กินแล้วจ้ะ ดูค่ะ มันไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว ถ้าตกเจ็บนี่สิซ้ำตืมเลย ฟังเดินแล้ว แดด ดูนะ ได้รถใหม่มาก็ลองรถใหม่เลยนะคะ ลองรถใหม่เลยนะคะ เหมือนไม่ได้ผ่าตัดมา มีความแบบ ฉันแข็งแรงแล้วอะไรเงี้ย แต่ที่จริงก็ ฮะ เอา คิดว่าเองพูดกับพี่ กูก็ฮ่าฮ่าอยู่ วัวเราร้องแล้วนะคะ เราจะเอา วัวเราเข้าคอกนะคะทุกคน ไปค่ะนักลิงเดิน โอ้ หลังจากที่ เราจะไปทวงตังค์นะคะ ไอ้จอร์ด พี่จอร์ดแกซื้อรถ ดำใหม่ให้พี่ อันนี้แข็งแรงไหม อันนี้มันเบี้ยวง่ายเนาะ มันบาง โอ้อบไก่อีกแล้ว เราได้กินไก่
นักเรียนทำไมเรียนเลย
อ่ะนักเรียนเขาเลิกครึ่งวันเด้นักเรียนขี้ไก่ มีปลาด้วย
นี่ตรงคอกสองตัวนั่นนะ
อยู่นี่นะแม่ไปเอาวัวก่อน
นั่นแหละ
ไปหาไอติม
แล้ว
ไปหาไอติมตรงนู้นเอาหลานไปด้วยพาไปหาไอติม พี่จะเอาไปเอาวัว
แล้ว
ไม่เดินให้อานนท์ ให้อานนท์จูงมือ น่ะจูง
บ้าน
ไปดูนู่นเดี๋ยวแม่เอาวัวเข้าคอก
ครับอันนี้อยู่ซ้ายมือ ก็มาจากนู่นหมด
ดอดดีจ้าดอดดี
เจ้าซื้อไอ้ตัว
ดอดดีจ้า
นั่นกล้วย เจ้าซื้อตัวใหญ่ใช่ไหม
กินได้วะนี่
39
เออ
กินได้
เอามาซิมนะ
ได้นี่อบรอบหัวเจ้าเลย
พอข่อยว่าท่านเลยลงอยู่
ครับผม
จะมันแห้งเลย
ซ้ายมือ
หาว่าข่อยเอาไปตีอันใหม่ก็ได้ตัว ไปตีไปจับเอามาไหม
เรื่องร้องขายผม
โอ้ไปแต่แซ่บ
40 40ผมบ่เอา
โอ้ยบอเขาจะเอาแต่อันนี้มันหลายโพดไหม
เอ้ย
นี่บอติง
บอจ้า
นี่บอติง โยง
เออ
แกเนื้อออกนำ
เอาไว้ก่อนลูกคุณกินกอตะเลิงโตนะ
เทม
ตะควรเออตะควรซื้อตอตะเลิง
เอาบ่
ตีนเหรอไม่เอา
ตีนไก่
ใบ
โอ้ย
กูเคยย้ายควรติง
อร่อย
ใบปีนี่จอ
โมจ้าจ้า
เสียเนี่ยเป็นคนทำนะคะทำรอ เสียนกยังไม่ได้ลงเลย ยังจอดค้างคืออยู่ม่องหั่น
ใบสกูม
อร่อย
ซื้ออะไรกัน
อืม
40ผมไม่เอา ทีนี้ไอ้ขายตะควร39
โคนอะไรมีนกเหรอไม่ใช่
ยังไม่ได้ลงง่ายหรอก ยังไม่ได้ลง
ไม่ทำได้ลง
ก็ยังไม่ได้ลง ลงเขมร
ผมแล้วมันจ้อยแล้ว
อ่า
นี่ว่าจะไปได้กล้วยตะพูตัวหนึ่ง
ซื้อได้ยังไงหนอของปี
แล้วหาตะแกยอดสิเลย
บ่
เหนียว
น่าจะเกตทงเขา
ผมตายแล้วตะแกใหญ่ตายเว้ย
เที่ยพี่
แต่เอาวัวค่ะ อืม พี่จอดน้ำกล้วยจะเบิด พี่จอด น้ำบนถัง พี่จอดไปเปิดน้ำบนถังหน่อยจ้ะ น้ำถังมันขี้เหร่แล้วไหม
อะไรใหญ่ขา
ไปค่ะเอาวัวกัน เอามากินหญ้านะคะ พรุ่งนี้เช้าค่อยเอาอีก เอาออกอีกนะ มันอยู่ในคอกมันแฉะค่ะทุกคน ก็เลยเอามันออกมาข้างนอกนะคะ ดู นี่ ว้าย ร้อน ดูมันจะไป มานี่มา เราวัวไปเข้าคอกแล้วก็ใส่หัวอาหารกากข้าวโพดให้มันกินนะคะ พรุ่งนี้เช้าเราค่อยเอามันออกมาใหม่ ไปค่ะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ช่องสาวโบสายลุยได้พ้อกันใหม่ค่ะพี่น้อง แล้วพ้อกันใหม่นะคะ เอาไก่ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยคือตาย ฮะ ไก่น้อยตัวนั้นตายไหมพี่น้อง สาวนุ่นกับบ่าวนนท์ก็เดินกลับบ้านแล้วค่ะ เห็นบ่ ย่างกลับบ้านแล้วพี่น้อง อุ้มลูกมานำ อุ้มลูกโบนะคะ สบายดี สวัสดีค่ะพี่น้อง โอ้ เบิ่งงัวตัวบักใหญ่หนึ่ง